สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ขออนุญาตใส่แมสนิดนึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ฟาร์ม ออกนอกพื้นที่มาออกแบบแปลงของโคกหนองนาแต่ว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่มุกดาหารนะครับแล้วก็ได้พักโรงแรมหนึ่งชื่อโรงแรมริเวอร์ฟร้อนซึ่งผมอยากจะประชาสัมพันธ์ เพราะว่าประทับใจรู้สึกประทับใจในเรื่องของ วิวทิวทัศน์ที่เรานั่งทานข้าวกันในช่วงเช้า ก็เรานั่งเนี้ย ลมมันพัดตลอดแล้วก็มีแดดส่องมาในช่วงเช้านะครับแล้วก็มองเห็นวิวที่อยู่ทางประเทศลาวแบบได้ชัดเจนมากมีเกาะกลางตรงนี้นะครับแล้วก็มีบ้านคนไม่ทราบว่ามีบ้านคนหรือเป็นเถียงนาแต่ว่าผมซูมเข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นไม่เป็นไรนะคุยก็ไม่ต้องซูมก็ได้นะเดี๋ยว คือจะบอกว่าอาหารอร่อยมากแล้วก็ราคาไม่ได้สูงนะครับโรงแรมริเวอร์ฟร้อน ราคา สตาร์ทที่850 บาทนะครับ850 บาท มี 1,050 บาทเนี่ยนอนได้3คนแล้วก็มีห้อง VIP ที่ติดริมโขงเนี่ยอยู่10ห้องก็ราคา 1,250 บาท นะครับช่วงนี้โปรโมชั่นไม่รู้ว่าน้องทำโปรโมชั่นให้ช่วงโควิดเนี่ยอาจจะมีลดราคามีอะไรแล้วแต่ช่วงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมแนะนำที่โรงแรมนี้นะครับใครที่มาเที่ยวมุกดาหาร โรงแรมริเวอร์ฟร้อนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านใน พอดีขออนุญาตเพื่อน ถ่าย ตอนที่ลูกค้าทานข้าวเสร็จแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวน หลายๆท่านที่อาจจะไม่ชอบออกกล้องนะผมให้ดูบรรยากาศด้านในนะครับ ก็จะเป็น เนี้ยบรรยากาศแบบ เรียบๆแต่ว่ามีเมนูอาหารแบบหลากหลายเหมือนกันครับถ้าที่อยู่กรุงเทพผมก็ให้4 ดาวนะครับในอยู่กรุงเทพให้4 ดาว ก็คือ มีเมนูมีสลัดนะครับมีผลไม้ มี ต่างๆนะครับให้เราได้เลือกทานได้แบบเต็มที่ผมว่า ราคานี้แค่2ท่านหรือ3ท่านนะมื้อเช้าเนี่ย แทบจะคุ้มแล้วนะครับแทบจะคุ้มแล้วมีเมนูหลากหลายนะครับอย่างนี้ มีไข่มีข้าวผัด มี
ฝั่งนี้เหรอ
ต้มเส้นมีผักรวมมีข้าวต้มนะครับ อันนี้คือลูกค้าทานไป ตอนนี้เวลามัน9 โมงจะ10 โมงลูกค้าทานไปเกือบหมดแล้วนะครับแต่ว่าก็ ชากาแฟอะไรพวกนี้มีครบหมดเลย คือแนะนำเลยนะครับโรงแรม River Front นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูห้องไม่พาไปดูดีกว่าห้องยังไม่เก็บแต่ว่าคือห้องก็สะอาดห้องถ้าเทียบอยู่ที่เนี่ยผมให้โรงแรมเป็นให้4 ดาวนะครับให้4 ดาวเลย นะครับ ถ้าเทียบที่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบที่ต่างจังหวัดก็ผมให้ 5 ดาวเลย เพราะว่าต่างจังหวัดเองโรงแรมจะหาโรงแรมดีๆ ก็หาได้ค่อนข้างยาก คือแนวทางของเจ้าของโรงแรมเองท่านก็คิดดีนะครับ ว่าคนที่จะทานอาหารนะคนที่จะมาทานชั้นบนแล้วมองเห็นวิวบรรยากาศเนี้ย ซึ่งแบบ ไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่ หมายถึงว่าโรงแรมที่ ทานข้าวเช้าแล้วก็ได้เห็นวิวของแม่น้ำโขงแล้วก็ฝั่งลาวด้วยนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ แต่คืออยากให้คุณผู้ชม ที่อยู่ใกล้เคียงหรือคุณผู้ชมที่มาเที่ยวมุกดาหารมาพักที่โรงแรมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ข้างล่างใต้ลิงก์ข้างล่างนะครับ ที่ตั้งโรงแรมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมตั้มฟาร์มสุขลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ